เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ POCO M4 5G จัดเต็มด้วยหน้าจอลื่นไหล refresh rate 90 Hz ขนาด 6.58 นิ้ว Dimensity 700 และแบตเตอรี่ที่ให้มาชาร์จเร็ว ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยครับ vivo V25 Series หลุดสเปคพร้อมภาพ render เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยด้วยภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ POCO M4 Pro 5G กับ POCO M4 Pro ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดมีรุ่นน้องใหม่ก็คือ 5G ครับ M4 5G ออกมาเพิ่มเติมเสริมทับกันอีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้ดีไซน์หน้าจอนะครับ ติ่งทรงหยดน้ำ dot dot display นะครับ มาพร้อมกับแถบกล้องสีดำด้านหลังนะ ประทับตา POCO ไว้อย่างชัดเจนนะครับ บนตัวเครื่องทรงเหลี่ยม แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องด้วย POCO M4 5G นะครับ ครบเครื่องด้วย Refresh Rate 90 Hz Full HD Plus Dynamic Switch Display 6.58 นิ้วนะครับ Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz อัตโนมัติ ในส่วนของกล้องหน้าจะมีความละเอียด 5 ล้านพิกเซล AI Dual Camera ครับ ในส่วนนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องเพิ่มเติมในส่วนของกล้องหลังนะครับ 13 ล้านนะขออภัย แล้วก็ 2 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ต Dimensity 700 นะ บนเทคโนโลยี 7 นาโนเมตรรองรับเครือข่าย 5G รุ่นนี้เป็นมือถือราคาประหยัดนะ เพราะนั้นในส่วนของสเปคเนี่ยก็จะตามราคาเขาแหละ ให้แรมมา6 GB ROM 128 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์นะครับ Android 12 ครอบทับด้วย MIUI 13 ครับ POCO M4 5G มี 3 สีครับ ได้แก่สีดำ Power Black สีฟ้า Cool Blue สีเหลือง Poco Yellow นะครับรุ่นเริ่มต้นแรม4 GB หน่วยความจำ 64 GB จะอยู่ที่ 219 ยูโร หรือประมาณ 7,900 บาท ซึ่งโซนยูโรเนี่ย โซนยุโรปอะครับ ราคาจะสูงกว่าไทยเนาะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเข้าไทยหรือยังไงนะครับ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันแต่คิดว่าจะถูกกว่า 7,900 แน่นอนนะครับ
ตัวตนที่แท้จริง
vivo V25 Series กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทยนะครับในช่วงปลายเดือนสิงหาคม และเตรียมจะเปิดตัวในอีกหลายประเทศเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทั้งภาพของตัวเครื่องนะครับ แน่นอนว่าการอัพข่าวในวันนี้เนี่ยมือถือรุ่นนี้อาจจะเปิดตัวแล้ว ซึ่งมือถือรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไว้มาอัปเดตต่ออย่างแน่นอนนะครับ มือถือ vivo V25 Series มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันครับ ทางข้อมูลที่เปิดเผยมาจากเกษตรโมบายเนี่ยได้พูดถึงนะครับก็คือ vivo V25 Pro 5G สีฟ้า V25 5G สีดำนะครับ แล้วก็ V25e สีทองนะครับ ก็จะเห็นดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันนะครับ ก็จะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยสำหรับโทรศัพท์มือถือในซีรีส์เดียวกันในครั้งนี้นะครับ และในรูปของเมนูภาษาไทยเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ สเปคนะครับเพิ่มเติมด้วยอย่าง vivo V25 5G นะครับในส่วนของกล้องหลังความละเอียดเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล OIS กันสั่น Ultra Sensing นะครับ RAM 8 GB แล้วก็ RAM เสมือน Extended RAM อีก 8 GB ครับ กล้อง 50 ล้านพิกเซลครับ Eye Auto Focus แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็ว 44 วัตต์ครับ สีทอง Sunlight Glow นะครับ แล้วก็สีดำ Diamond Black ในขณะที่ vivo V25 Pro 5G นะครับ ตัวนี้ให้กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซลครับ มี OIS กันสั่นเหมือนกัน RAM 12 GB RAM เสมือน 8 GB นะครับ จอ refresh rate 120 Hz ครับ แบตเตอรี่ 4,830 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 66 วัตต์ครับ สีฟ้า Sapphire Blue นะครับ สีดำ Starry Black ในส่วนของโปสเตอร์ของ vivo V25e เนี่ยยังไม่มีข้อมูลปรากฏในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบมาอัปเดตกันสำหรับเจ้าตัว vivo V25 Series ที่วางจำหน่ายในประเทศไทยนั้น ก็จะได้พรีเซนเตอร์เป็นวินเมทวินนะครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์หลัก แล้วก็กำหนดเปิดตัวเนี่ยในช่วงวันที่ปลายเดือนสิงหาคมนี้ประมาณ 25 นั่นเองครับ ซึ่งเราอัพข่าววันนี้วันที่ 28 นะ เปิดตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย